ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้นะครับจะมาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าอ่าผมได้ไปทำการสั่งซื้อ อ่าชุดแผงคอนะครับเพื่อนๆชุดแผงคออย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับไปสั่งซื้อมาจากเว็บหนึ่งนะครับพอสั่งซื้อมาแล้วผลปรากฏว่านะครับ อ่าถ้วยลูกปืนคอหลวมนะครับเพื่อนๆนะครับมาจะ อ่าการที่ลูกปืนคอหลวมนะครับจะมี ผลอย่างไรตามมานะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ เรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ครับเพื่อนๆเมื่อพูดถึงกรณีที่ว่า แผงคอนะครับแผงคอก็เป็นอย่างที่พวกเราเห็นกันอยู่นี้แหละนะครับเพื่อนๆก็นะครับ ที่ลูกค้าบอกว่าไปสั่งซื้อมานะครับเวลาเราไปสั่งซื้อแผงคอมานะครับในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับเพื่อนๆตัวแผงคอก็จะมาลักษณะแบบนี้นะครับตัวแผงคอก็จะมาลักษณะแบบนี้แต่บางทีนะครับแผงคอที่เราไปสั่งมานะครับก็จะใส่ลูกปืนคอจะให้ถ้วยลูกปืนคอตัวล่างมาด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับพอลูกค้าได้มานะครับก็เกิดคำถามอยู่ตรงที่ว่านะครับ ถ้วยลูกปืนคอเนี่ยนะครับทำไมมันหลวมอย่างนี้นะครับนี่ นะครับหลวมลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วลูกปืนคอนะครับจะต้องแน่นฟิตนะครับจะต้องฟิตแล้วก็แน่นเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นตัวนี้นะ อ่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ เวลานะครับที่ผมเอาลงไปมันจะมาติดอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับตรงที่มันเป็นบ่านี่แหละนะครับเพื่อนๆนี่นะครับถ้วยลูกปืนมันจะไม่ลงไปเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะ ซึ่งมันแตกต่างกันเลยนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะแผงคอตัวนี้ นะครับอ่ะผมจะหยอดตัวนี้ลงไปนะครับ ถ้วยลูกปืนคอนะครับเห็นไหม นะครับ เวลาผมหย่อนลงไปนะครับลูกปืนคอมันจะมาชนเลยมันจะลงมาสุดเลยมันหลวมเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับกรณีที่ลูกปืนคอหลวมลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะในเคสแรกก่อน ในเคสแรกอย่างแผงคอตัวที่ผมอ่าเอาถ้วยลูกปืนคอมาสวมอยู่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับอ่าซึ่งนะครับกรณีที่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับพอรถเกิดอุบัติเหตุนะ เราเอาแผงคอไปทำการดัดไง นะครับเราเอาแผงคอไปทำการดัดดัดตรงนี้นะครับแผงคอเอียงซ้ายเอียงขวาเราไปดัดตรงนี้พอเราดัดปั๊บใช่ไหมไอเหล็กตรงนี้นะครับมันเกิดการกิ่วนะครับเกิดการกิ่วตัวหรือว่า อ่ามันบิดไปอ่ะมันยืดตัวนะครับมันยืดตัวเหล็กตรงนี้มันจะเล็กลงนะครับเพื่อนๆมันจะผอมลง อ่าถ้าเพื่อนๆมองตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆนะถ้าดูดีๆเห็นไหมมันจะเล็กลงนะ ทั้งทั้งที่มันก็โตโตมาตลอดนะครับพอมาถึงตรงบ่าลูกปืนนะครับมันจะเล็กลงมันจะกิ่วเข้านะครับเพื่อนๆเพราะว่า อ่าเราเอาไฟแก๊สเป่าแล้วก็ไปบิดมันไงไฟแก๊สเป่าตรงโคนแล้วก็บิดนะครับเพื่อนๆนะ มันก็เลยมีอาการอ่า ยืดตัวนะครับพอมันยืดตัวนะครับอ่าเหล็กมันจะกลายเป็นตรงนี้มันจะบางนะครับเพื่อนๆพอเหล็กตรงนี้บางนะครับเราเอา ถ้วยลูกปืนคอมาสวมนะครับทีนี้มันจะเกิดเป็นอาการหลวมเนี่ยนะครับ มันจะเกิดเป็นอาการหลวมนะครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวทีนี้นะครับอ่า ถ้าเป็นแผงคอใหม่ล่ะนะครับถ้าเป็นแผงคอใหม่ที่เพื่อนๆไปทำการสั่งเข้ามานะ ถ้าเป็นแผงคอใหม่ที่เพื่อนๆสั่งเข้ามานะครับนั่นก็คือไอ้ตรงเนี้ยตรงบ่าที่จะใส่ ที่จะใส่ถ้วยลูกปืนคอนะครับเขาทำออกมาเล็กเกินไปนะครับเพื่อนๆเขาทำออกมาเล็กเกินไปนะ หรือ หรือนะใช้คำว่าหรือนะ หรือ อ่า ตรงแกนตรงเนี้ยตรงแกนคอเนี่ยนะครับตรงแกนคอที่ถ้วยลูกปืนจะมาหยุดตรงนี้นะ มันอาจจะมามันอาจจะมาตรงสเปคเป๊ะๆแหละนะครับมันอาจจะมาตรงสเปคเป๊ะๆแหละนะครับ แต่ ไอ้ถ้วยลูกปืนของเราเนี่ยไอ้ลูกปืนคอของเราเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับก็อาจจะเจาะรูมาโตเกินไปนะครับมันอาจจะไม่ได้มาตรฐานนะ มันก็เลยเกิดเป็นอาการหลวมนะครับพออาการหลวมนะครับถ้าสมมุติว่า อย่างเคสแผงคอตัวเนี้ยนะครับอย่างเคสแผงคอตัวนี้ นี่นี่นี่ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่ นะครับที่เราใส่ ถ้วยลูกปืนลงไปมันหลวมนะครับ พอถ้วยลูกปืนมันหลวมนะครับเพื่อนๆพอถ้วยลูกปืนมันหลวม เวลาเราประกอบเข้าไปเราอัดน็อตแน่นก็จริงนะครับมันฝืดก็จริงแต่ว่าถ้วยลูกแผงคอ ลูกปืนมันอยู่กับที่แต่ว่าแผงคอมันจะหมุนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานั่นแหละนะครับเพื่อนๆหมุนไปหมุนมามันก็กัดกันทีนี้เหล็ก เหล็กถูกันกับเหล็กนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็จะเกิดการสึกหรอลงนะครับเพื่อนๆแล้วก็มันก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือ เวลาเราประกอบเข้าไปแล้วนะครับเวลารถเรากระโดดหลุมมันจะมีเสียงดังก๊อกก๊อกนะครับแน่นฝืดแต่ว่ากระโดดหลุมดังก๊อกก๊อกนะครับก็นะนี่แหละส่วนหนึ่งมันจะเกิดจากตรงนี้นะครับ บางทีนะครับเราไปโยกเราไปจับเราไปจับโชคโชคคู่หน้าโยกโยกไปโยกมาอย่างนี้ นะครับอ่าก็จะมีอาการหลวม นะครับหลวมรู้สึกได้นะครับแต่ว่าเราไปปรับไปปรับน็อตคอนะครับปรับยังไง นะครับปรับเข้าไปยังไงยังไงมันก็ยังโยกอยู่เหมือนเดิมปรับจนคอฝืดมันก็ยังโยกก็นี่แหละนะครับไปพวกถ้วยลูกปืนพวกนี้มันหลวมนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ ก็นะครับพูดถึงวิธีการแก้ไขบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับกรณีที่เราเกิด ปัญหาขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ กรณีที่เราเจอปัญหานะครับเพื่อนๆก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับเอาแบบง่ายที่สุดก่อนนะครับง่ายที่สุดประหยัดงบก็คือ เชื่อมนะครับเชื่อมคอนะครับเชื่อมตรงนี้นะครับ เอาลวดเชื่อมธรรมดาเราแต้มเข้าไปแล้วก็แต้มเข้าไปนะครับ แต้มสี่มุมเลยนะครับแต้มนิดๆนะครับเพื่อนๆพอแต้มแล้วค่อยเอาลูกปืนมาสวมลงพอลูกปืนมาสวมลงแล้วนะครับอ่าเข้าได้ไม่ได้ค่อยเจียแต่งใส่นะครับเพื่อนๆนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีแต่ว่ามันอาจจะก็อย่างว่าแหละนะครับมันอาจจะไม่กลมนะครับมันจะล้างซ้ายล้างขวานิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับหรือถ้ามีงบประมาณนะครับถ้ามีงบประมาณก็ นะครับให้เพื่อนๆเอาไปเข้าโรงกลึงแล้วก็พอกขึ้นนะครับใช้ให้โรงกลึงพอกขึ้นแล้วก็นะครับกลึงออกนะครับให้ลูกปืนมัน ให้ลูกปืนนะครับกับบ่าลูกปืนพอดีกันนะครับเพื่อนๆนะครับเอาฟิตฟิตนิดนึงนะครับเดี๋ยวโรงกลึงเขาจัดการให้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับมันก็มีอยู่สองสามสองช่องทางอย่างนี้แหละนะครับ ถ้าอยากให้ชัวร์นะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆไปสั่งอ่ะเพื่อนๆไปสั่งสั่งที่ศูนย์เลยนะครับแพงหน่อยนะครับ นะครับแพงหน่อยแต่ว่ามันมาพร้อมกันกับอ่าสั่งเฉพาะแผงคอ นะครับจะสั่งเฉพาะแผงคอก็มาพร้อมถ้วยลูกปืนคออยู่แล้วนะครับหรือจะสั่งมาพร้อมโช้คชุดใหญ่เลยก็ได้นะครับจะมาพร้อมกันยกชุดเลยนะครับเพื่อนๆนะก็เอาพิจารณาเอาตามงบประมาณนะครับเพื่อนๆนะเอาคลิปนี้นะครับก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับเหตุผลที่ว่าบางที เราไปสั่งอะไรนะครับเราไปสั่งอะไรอ่า เราไม่ได้เห็นของนะครับ พอไม่เห็นของแล้วเอามาถอดจะใส่นะครับใส่ไม่ได้แล้วมีปัญหาจะตีเคมก็อีกหลายวันนะครับ อ่ามันมันเสียเวลานะครับเพื่อนๆสู้ดีเราไปซื้อกับร้านอะไรใกล้ๆบ้านเราจะดีกว่านะครับพอซื้อมาพอตอนเราไปซื้อเราก็ได้ทำการตรวจเช็คด้วยนะครับเพื่อนๆว่าชัวร์ไม่ชัวร์ตรงรุ่นไหม นะเพราะว่ารุ่นดัมเบรกรุ่นดิสเบรกรุ่นออกมาแต่ละปีมันมีจุดแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไปเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับเอาไปทำการแก้ไขอย่างที่ได้แนะนำไปนะครับเพื่อนๆ